ดูสิ ดูเครื่องซักผ้าของเขา ขนาดเล็กมากเลยที่บ้าน ดูประเทศไทยเราก็จะเน้นใหญ่ๆนะจ๊ะ ที่นี่ก็จะเน้นแบบกระชับพื้นที่มากๆเลย มาดูในส่วนของตู้เย็นนะจ๊ะ ตู้เย็นเขาก็จะ เน้นเล็กจ้ะ ดูสิ ดูตู้เย็นตัวนี้นะคะ เรามาดูตู้เย็นกัน คือใครแบบดูดิ นี่คือตู้เย็นของเขานะ คือประมาณครึ่งหน้าฝานะคะ ก็แยกเป็นโซนแบบนี้นะ
สวัสดีครับทุกคน
เฮ
ตอนนี้เราได้ของเล่นแล้ว
้ย เออ ดูสิ อันนี้ก็เน้นแบบ ดูดิ
ดินเบากับดินเบา
ฟังก์ชันแต่ว่าไม่ใช้กับ เมืองไทยไม่ได้เพราะว่าเล็กเกินนะ ดูสิ ดูตู้เย็นเขานะคะ นี่ก็พาทัวร์ดูตู้เย็นนะ ดูสิ ส่วนใหญ่จะ sizing เท่ากันเลยจ้ะ แล้วก็อาจจะเป็นการเพิ่มฟังก์ชันแต่ละอันนะจ๊ะ ก็ดูดีนะ อันนี้มันทำน้ำแข็ง auto นะ แล้วแบบเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบตักเอา เฮ้ย ฉันว่าดีกว่ากดนะ เพราะก็จะเห็นว่ามีน้ำแข็งหรือเปล่า